ครับคลิปนี้ก็จะเป็นที่ได้สัญญาไว้ตอนแรกนะครับ ที่เกี่ยวกับ คอร์สหนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ คอร์สสุดท้ายของสายอาชีพ มันก็จะมี skill มาให้สาม skill นะครับ ทีนี้ สำหรับสายอาชีพฟินิกซ์นะครับ หลังจากที่ผมลองตีบวกไปแล้วอย่างคลิปที่แล้วนะครับ แล้วก็ได้ลอง test skill ดูแล้ว วันนี้ก็จะมาอธิบายนะครับว่าแต่ละ skill มันทำอะไรได้แน่นะครับ นี่ครับ แถวสุดท้ายนะครับ มันก็จะมีตั้งแต่ตีบวกเลเวลสิบ นะครับ แล้วก็เลเวลสิบหก แล้วก็เลเวลยี่สิบสี่นะครับ มาที่อันแรกก่อนนะครับ อันนี้เนี่ย มันบอกว่ามีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ อัญเชิญราชา ทั้งสี่ทั้งหมดนะครับ อันนี้จะมีผลกับ skill อันนี้ นี่ครับ เดิมเนี่ย skill นี้มันจะเรียก Black Saint ออกมาสองคนใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรามี skill เสริมคอร์สอันนี้เข้าไปปุ๊บมันก็จะมีโอกาสที่จะเรียกออกมาเป็นสี่คนนะครับ แต่โอกาสมันแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยออกมาเป็นสี่คนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ก็จะมีทั้งเนี่ยซิกนัสแอนโดเมดา นะเพกาซัส แล้วก็ดากอนนะครับ ออกมาครบสี่ตัวเลยครับ ซึ่ง ตอนใช้งานจริงเนี่ย โอกาสมันจะออก น้อยมากครับ เท่าที่ลองดูดิ นานๆถึงจะออกมาสักที หรือว่าผมโชคไม่ดีก็ไม่รู้นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่ได้หมายความว่า ตีทุกสิบครั้งจะออกมาหนึ่งครั้งนะครับ ไม่ใช่นะครับ หมายถึงแต่ละครั้งที่ตีเนี่ยมีโอกาสออก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้น เราอาจจะตีทั้งวันแล้วไม่ออกเลยก็เป็นไปได้นะครับ หรือว่าตีแล้วจะออกรัวๆติดๆกันก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกัน เพราะโอกาสมันคือครั้งละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ต้องย้ำหน่อยว่าไม่ใช่ตีสิบครั้งจะออกหนึ่งครั้ง ไม่ใช่นะครับ มันคือ ตีแต่ละครั้งมีโอกาสออก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือ skill แรกนะครับ skill ที่สอง อันนี้คือหลอม สิบหก นะครับ เลเวล สิบหก อันนี้เนี่ยเมื่อเราใช้ skill แล้วจะมี ศัตรูเนี่ยจะติดสถานะ flame ห้าขั้นนะครับ skill คืออันนี้ นะครับ อันนี้คือ skill นกพุ่ง ปกติเนี่ยเราจะใช้ พุ่งหนีศัตรูนะครับ คนอื่น คนอื่นเขาอาจจะพุ่งใส่ศัตรูกันนะแต่ส่วนตัวผมใช้อันนี้เนี่ยไว้สำหรับหนีนะครับ เพราะว่า มันสะดวกดีนะครับ วิธีการก็คือหันหน้าไปทางทิศที่ต้องการแล้วก็กด บินพุ่งไปได้เลย นะครับ ลองดูนะครับ แต่ต้องหันด้วยนะครับ หันจอ ไปในทิศทางที่ต้องการ นะครับ แล้วก็กดบิน นะครับ มันมันจะไม่ได้พุ่งไปตามหน้าที่หันนะครับมันจะพุ่งไปตามจอที่หันนะครับ อันนี้ต้องดูดีๆด้วย แล้วนี้เนี่ยมันมีผลอะไร ปกติมันก็แค่พุ่งธรรมดานะครับ แต่ถ้าเรา เราอยู่ในสถานะอันนี้ นะครับ มันก็จะเพิ่มประสิทธิภาพเข้าไปอีก แต่เราไม่ต้องสนใจ เรามาดูอันนี้ดีกว่า กดใช้นะครับ ลองแบบไม่ใช้ก่อน ลองแบบไม่ใช้ก่อน เอานี้ไปก่อน ถ้าเราพุ่งผ่านนะครับ ปึ๊บ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ อันนี้คือเรายังไม่ได้ใช้ skill แต่ถ้าเราใช้ นี่ครับ ศัตรูจะติดสถานะ flame ห้าทันทีนะครับสถานะสถานะ flame ห้านี่มีไว้ทำไม มีไว้เพื่อ เอ่อสำหรับฟินิกซ์เนี่ย ถ้าศัตรูติดสถานะ flame เนี่ย เวลาเราโจมตีเนี่ยศัตรูจะเสียหายหนักขึ้น นะครับ แล้วก็มี skill หลาย skill ของฟินิกซ์เหมือนกันที่จะเพิ่มค่า flame นี้นะครับ สูงสุดแค่ห้า นะครับสำหรับ skill เมื่อกี้คือถ้าเกิดเราบินผ่านเนี่ยศัตรูก็จะติด flame ทันที ลองดูอีกทีนะครับ บินผ่านปั๊บ เนี่ยศัตรูติด flame ทันทีห้าเลย นะครับ มีประโยชน์ไหม ส่วนตัวผม <laughs> รู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์เลยนะฮะ เพราะไอ้บินนี่ปกติใช้บินหนี ไอ้การจะบินสวนศัตรูหรืออะไรอย่างนี้ ไม่ ไม่ค่อย จะมีประโยชน์เท่าไหร่ มาดู skill สุดท้ายครับ อันนี้ สำหรับตีบวก ยี่สิบสี่ นะครับ มันบอกว่าทำให้ Black Saint มีอัตรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ อัญเชิญ Black Phoenix หลังจากที่ลองใช้ไปแล้วเนี่ย มันหมายความว่า skill ที่เราเรียก Black Phoenix เนี่ย ปกติมันจะเรียกได้สองนะครับ เรียกออกมาแล้วจะเป็นสองคน ผมลองกดอันอื่นก่อน ตัวนี้นะครับปกติเรียกออกมาแล้วมันจะเป็นสองคน เนี่ยสองคน วิ่ง ตุ้มตุ้มแค่นี้นะครับ แต่ ถ้าเราใช้ skill นี้ เสริมเข้าไป มันจะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ออกมาเป็นสามตัวนะครับ นี่ฮะเป็นสามตัวแล้วนะครับ ปกติต้องวิ่งโจมตีด้วยฮะ อ่ามาละ นี่ครับ ผลก็คืออย่างนี้คือแทนที่จะเป็น Black Phoenix ออกมาสองตัวก็เป็นสามตัวแทนนะครับ ก็สรุปว่า skill ของคอร์สสุดท้ายของสาย Phoenix เนี่ยจะเน้นการเรียก summon หรือเพิ่มประสิทธิภาพของ summon ที่เรียกออกมานะครับ ถือว่าถือว่าโอเคไหม ส่วนตัวผมไม่ชอบนะครับเพราะว่ามันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ไหนๆมันเป็นคอร์สที่สูงสุดแล้วก็ทำยากขนาดนี้เนี่ย มันควรจะเป็นอะไรที่แน่นอนมากกว่าของ skill นะครับไม่ใช่มาสุ่มออก สิบเปอร์เซ็นต์ สุ่มออก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ นะครับมัน ส่วนตัวรู้สึกไม่ค่อยคุ้มนะครับ ส่วน skill กลางนี้ก็แบบไม่มันไม่ค่อยได้ใช้อะครับ มันมี skill อื่นของเราที่สามารถเพิ่ม flame ของศัตรูได้ กับไอ้การมาบินพุ่งผ่านเพื่อให้มีค่า flame เพิ่มนี่มันดูไร้สาระนะครับ ก็สรุปว่า skill สุดท้ายของคอร์สหนึ่งร้อยเจ็ดสาย Phoenix นะครับ ผมคิดว่าไม่คุ้มเลยสักอัน <laughs> ไม่ไม่เหมาะ ไม่เหมาะที่จะเอามาใช้ จริงนะครับแต่ถ้า ถ้ามีมันก็โอเคอะถ้าไม่ซีเรียสว่ามันจะออกไม่ออก ช่างมันอะไรเงี้ยก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าจะหาอะไรที่มันแน่นอนในชีวิต หรือว่าการต่อสู้ที่มันจะต้องมี จุด เปลี่ยนชีวิตที่จะต้องมีอะไรที่มันแน่นอนกว่านี้เนี่ยมันก็ไม่ควรเหมือนกันนะครับ เอาพูดต่ออีกนิดนึงถ้าเกิดเป็น เป็นสาย summon นะครับ มันสามารถ เอ่อเลือก skill เสริมอื่นให้มันมาตรงกับสายนี้ได้นะครับอย่างเช่น อันนี้มันเกี่ยวกับ Black Saint ใช่ไหมครับ เดี๋ยวก่อนนะผมผมเหมือนเคยเห็นอยู่ Plasma Storm นี่ครับคือ skill นี้นะครับ skill นี้จะเป็น เป็นเอ่อเรียกเรียก Black Saint ออกมาใช่ไหมครับ ถ้าเราเซตอันนี้มันจะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยกเลิก cooldown ของ skill skill นี้นะครับ ก็จะเรียกออกมาได้อีกนะครับไม่ต้องรอ cooldown จนครบ อันนี้ก็เป็น skill สาย summon เหมือนกัน อ่า อันนี้ อันนี้จะเสริมของ skill Black Saint อีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือ จะทำให้ Black Saint เนี่ยวิ่งเร็วมากขึ้นนะครับ แล้วก็ มีพลังโจมตีขึ้นเพิ่มขึ้นอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบเท่าตัวเลยนะครับสำหรับ สำหรับอันนี้จะทำให้ skill ของ Black Saint อันนี้เนี่ยเพิ่มอีกเท่าตัวหนึ่งนะครับ แล้วถ้าเราใช้เรียกที่เป็นสามตัวเนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นไปอีก เพราะว่ามันเรียกออกมาสามตัวแทนที่จะเป็นสองตัวนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเป็นที่เขาเรียกว่าสาย summon ก็คงจะพอได้นะครับ ทั้งหมดก็มีประมาณประมาณนี้นะครับ กับ skill level หนึ่งร้อยเจ็ด ทีนี้ถ้าเป็น skill อื่นๆเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมยังไม่ครบ เพราะว่าคอร์สหลักผมยังตี ตีไม่ถึงนะครับ ก็ก็ใกล้จะครบแล้ว skill นะครับ เดี๋ยวถ้า skill ครบหมดทุกทุกอันเมื่อไหร่เนี่ยเราจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งของสำหรับสาย Phoenix นะครับว่า มันตั้งเป็นสายอะไรได้บ้างนะครับ เพราะที่ผมดูเนี่ยมันจะมี สายที่โจมตีหมู่ได้ สายที่เน้นหลบหลีก หายตัวนะครับ หายตัวหนี แล้วก็สายที่เป็น summon นะครับ ไอสาย โจมตีแรงๆก็มีเหมือนกันที่เพิ่มพวก critical พวกอะไรอีกนะครับ ก็ ก็น่าจะเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่เล่นได้หลากหลายสายดูเหมือนดีเหมือนกันนะครับ แต่ก็ ต้องเลือกเลือกสายดูเอานะครับ ยังไงก็ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ